ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล เก้าสิบห้า แล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องผมเล่นไปแล้วนะ จริงๆผมก็อัดเป็นคลิปแหละ แต่ว่าคือคลิปมันไม่โหลดนะครับ เพราะว่าเมมเครื่องเต็ม อืม แค่นั้นแหละครับ ส่วนคลิปวันนี้ก็คือจะมาให้ดูนะครับว่า ปลุกตื่นอาวุธมัตสึมาโต้ชุดว่ายน้ำมาโกงขนาดไหนนะครับ คือผมบอกเลยพอปลุกอาวุธมาปุ๊บตอนนี้คือ ผมยืนอันดับสองเลยนะครับ ขอเก็บของแล้วก็เล่นนี้เดี๋ยวเราให้ไปดูนะครับว่า เรียบร้อยนะผมแพ้ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะว่ามันโกงยังไงนะ คือผมบอกเลยว่าแบบโคตรโกงนะปลุกอาวุธมาช่างมันก่อนนะครับวันนี้ เราไปดู arena กันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้คนที่จะมีที่มาตีผมก็จะมีพิงค์นะครับ นี่นะครับ ตีผมจัดเลยนะ ซัดผมไม่หยุด นี่นะครับ คนแรกที่ให้สู้ก็คือเนมอนเลยนะครับ แต่ก่อนผมแพ้คนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ ชนะแล้วอะครับ ด้วยพลังของปลุกตื่นอาวุธมาซึมาโตะนะครับ มันนอกจากมันล้างสถานะพวกสตันอัมพาตใบโกลาหลอะไรพวกนั้นแล้ว มันยังล้างสถานะเลือดไหลออกได้ด้วยนะครับผม คือผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าล้างสถานะคือมันรวมถึงสถานะเลือดไหลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับช็อตที่ล้าง โดนเปิดไปก่อนครับผม ผมยังไม่ล้างเป็นตัวแรกนะครับ เพราะว่าคือคนหลายๆคนที่ผมสู้ speed ผมนำนะ speed ผมตามจะมีแค่สองคนก็จะมีแค่เนมอนกับพิงค์นะครับ ที่ speed ตาม ที่เหลือผม speed นำหมดนะครับ ผมก็เลยเอาชินจิไว้ข้างหลังดีกว่านะครับ ไม่ใช่ข้างหลังไว้ตัวแรกนะครับ ว่าถ้าผมเจอคนที่เขามีตัวเปิดทีหลังผม ผมก็จะลดฟูรี่เขาไปก่อน แล้วพอเขาจะมาเปิดผมผมก็ค่อยล้างนะครับ นี่ครับ turn แรกก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ตีกันไปเฉยๆ เขาก็ใช้เป็นตัวล้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นแค่ล้างแบบอ่อนๆนะนะคุณดูครับ เขาล้างสถานะใบออกไปก็จริงครับ แต่ว่าสถานะเลือดไหลก็ยังอยู่ เดี๋ยวรอดูตอน เอ่อ มาซึมาโต้ผมล้างนะครับ โอ้โห แล้วป้าผมตายเลย แล้วมาซึมาโต้ผมล้างครับ นี่ครับ สถานะเลือดไหลหายเลยครับ <laughs> นี่ครับ ไม่มีหยดติ่งๆแล้วนะ หายไปเลยครับ คือผมก็งงว่าทำไมมันล้างไม่เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าของมาซึมาโต้น่าจะล้างได้หลายขั้น ถ้าที่ผมไป ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของยาจิรุมันจะเลือกลำดับขั้นที่มาก่อนหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ จำง่ายๆก็คือของมาซึมาโต้มันล้างดีกว่าเลยครับ แถมล้างทั้งทีมด้วย เนี่ยดู ulti นิวเขาครับ คือเหลือแค่สองล้านอะเพราะว่าไม่มี stack เลือดไหลนะครับ ใบสี่ตัว ตีไปครับ ปาดคืนไปครับ ติดใบแค่ตัวเดียวนะครับ คืนไปหรือเปล่าล่ะ มาครับ ชินจิเขาเปิดก่อน แล้วสตันด้วย ตามด้วยอุนคิวล่าครับ อุนคิวล่าเขาส่งสแต็กแล้วหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ อันสันติเขามาล้านเจ็ดเลย แพ้หรือเปล่าครับ จะบอกว่าปลูกอาวุธทำให้สู้ได้ง่ายขึ้น แล้วจะมาแพ้โชว์หรือเปล่า <laughs> มาครับผม อีดิโกฮอลโลยิงเข้าไป เจ็ดแสน damage แล้วมาที่นิว ultimate เข้ามาใน turn ที่สี่แล้ว บึ้ม ตายไปถึงหนึ่งตัวเลย โอ้ว้าว อีดิโกฮอลโลไล่ตีตายไปอีกหนึ่งตัวและนิวเข้าไปข่วน เรียจิรุเขาล้างสถานะมาแวมหิวเลือดให้กับทีมผม อีจิโกขาวเขาปาดเข้ามาบุ้มบุ้มบุ้มหนึ่งล้านเจ็ดแสนเนวผมตาย และเนวเขาเข้ามาตีติดสตันอีจิโกขาวปาดเรียบร้อยครับผมแพ้ What เขาไปจัดทีมใหม่แน่เลยนะครับ <laughs> เพราะถ้าจะไปดูจากประวัตินี้ผมชนะเขาอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วเขาเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนอะไรแต่ผมชนะเอาใหม่มา คนนี้ชนะอยู่แล้ว ขอเจอเนมอนแก้มือหน่อยครับ อยู่ดีอิจิโกะขาวเขาแรงมากเลยอะขอดูก่อน โอ้โห ห้าดาวรุ้งเลยเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ย นั่นไง ไม่เจอแล้ว ขอล้างแค้นก่อน มาแล้วครับผมมา อุ๊ยผิด มาครับสู้เลย แพ้ได้ไงก่อน อาจจะเป็นเพราะโชคชะตานะ ผมว่ามันไม่เกี่ยว แล้วอุราฮาร่าเขาเข้ามาสตันครับผม ติดพัวพันไป อิจิโกะขาวเขาปาดเข้ามาครับ หนึ่งล้านสามแสน damage แล้วซันเงซือ ulti มา ขอไปก่อนครับ ขอไปก่อน อย่าให้ผมเอามาซึมาโต้เป็นตัวแรกนะครับ ผมเริ่มหมดความอดทนแล้วนะครับ รถฟูรี่มาครับและฮิวเลือดกลับคืนมา กลับมาเลือดเต็มทั้งทีมและ ultimate ปาดคืนไป บึ้มหกแสน damage นะครับผมไม่ลดฟูรี่เนวนะครับ เตรียมรับ damage จากเนวถ้าจำไม่ผิดรอบที่แล้วเขา ulti สองล้าน และดูครับรอบนี้มี stack เลือดไหลนะครับจะแรงขนาดไหน ตูมโดนยาจิรุเข้ามาและอุนคิวล่าเปิดมาก่อนครับผม อุนคิวล่าปาหอกลงมา หนึ่งล้านสามแสน damage และเนวครับ เข้ามา ulti แบมเข้ามาครับสองล้านห้าแสนที่ damage มันพอๆกันเพราะว่าในสอง turn แรกหออุนมันทำให้รับ damage น้อยลงนะครับผม คือขนาดโดนลด damage จากหออุนแต่ว่ายังสองล้านนะครับผม แล้วมาซื้อมาโต้ผมล้าง buff คืนมาแบม ล้างเลือดไหลออกไปก่อนและฮิวกลับคืนมาจนเลือดเต็มเกือบทั้งทีม และอุนคิวล่าผม ultimate เข้ามาปาหอกลงมาแบม หนึ่งล้าน damage และอีจิโกะฮอนโลสมบูรณ์ยิงเข้าไปที่แถวไหนแถวล่างสุดและเรียบร้อยครับซันเงสึหายไปเลยจากเลือดเต็มๆในผมเข้าไป ultimate ห้าเป้าหมายสองล้านเจ็ดแสน damage ป้าตายเลยทีเดียวและเข้าไปตีธรรมดา เรื่อยๆครับผมและเฉาะเข้าไปครับเรียบร้อยอุนคิวล่าล่วงไปนะครับ และมาครับเคมปาจิเขา ultimate เข้ามาหนึ่งแสน damage อุลาลาก็มา ultimate ซ้ำเข้าไปกลางจะพัวพันแต่ไม่ติดพัวพันและสร้างกรอบให้ทีมอิจิโกฮอนโลสีขาวเข้ามาปาดไปหนึ่งล้านแปดแสน damage และอุลาลาเข้ามาตีธรรมดาเนวตีธรรมดาอิจิโกขาวตีธรรมดา เคมปาจิผมสับกลับคืนไปนะครับผมแล้วก็ตามเลยอิจิโกขาวปาดไปสามเป้าหมายแปดแสนเจ็ดหมื่น damage ไปไปถึงสองตัวและก็ตีธรรมดากันไปครับผม และเรียบร้อยครับผมตีแบบ skill ย่อยและติดคีไม่มีตัวอะไรทนได้แล้วครับ และทางเขาเหลือเพียงแค่อิจิโกขาวตัวเดียวอิจิโกขาวเข้าไปปาดหน้าครับผมแต่ไม่ตาย ชินจีผมยิงไปจะปิดเกมได้หรือเปล่าติด critical ด้วยนะครับแต่ว่าเลือดแทบไม่ลดแถมเพิ่มเลือดให้เขาอีกต่างหาก มาครับอีจิโกฮอนโลผมยิงปาดเข้าไปเรียบร้อย นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะเราจะมาลองดูกับคนนี้แต่คนนี้ผมชนะอยู่แล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว คนนี้เขาเปลี่ยนทีม เฮ้ย อ๋อแต่เขายังใช้เป็น เขายังไม่ได้ใช้เป็นคออุนคิวล่านะครับ เฮ้ยคนนี้เขามาใหม่วะ เขามีซันเงสึเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ แต่ก่อนเขาใช้เป็นตัวอะไรอะ จำไม่ได้นะครับน่าจะอิจิโกะขาว โอ้ยคนนี้เขามีการ พัฒนาการ อีโวเมกาเดี๋ยวนะ ถ้าเขาทำแบบนี้มันก็ไม่ครบคอหรือเปล่าครับผม ชนะอยู่แล้วนะ ใช่หรือเปล่าเขาทำแบบนี้คอเขาไม่ครบ จริงๆด้วยนะครับ ปกติเขาน่าใช้เป็นอิจิโกะขาว มาครับ ลองกับ วาย เค ดี เค อะไรคนนี้นะครับ คนนี้นะครับผมตอนแรกเล่นเป็นทีมค่อนข้างอึด ตอนนี้ก็ยังเป็นทีมค่อนข้างอึดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือลิซ่าเขาเจ็ดดาวครับ เดือดมาก และโดนอิจิโกะฮอลโลผมยิงตูดไปครับ โอ้โห ดีนะครับผมติดวิญญาณของเนมไม่งั้นตายเลยนะครับ แรงมากๆเลย ตีกันไปครับผม เจาะเข้ามาครับ เจาะไข่แดง ใบไปทางด้านอุนคิวล่าและฝั่งนู้นล้างสถานะมาก่อนเลยครับผม ชำระล้างให้กับทั้งทีมและป้าฮิว ไม่ใช่ป้าฮิว คนนู้นเนี่ยคิดมันฮิวไป เออคือขอสตันแบม และอุนคิโอล่าของเขาปาหอกลงมาครับผมอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น damage แล้วก็เป็นการเคาะเคาะกันไปนะครับ เนี่ยครับข้อดีของการลด fury เลยนะครับ เพราะว่าการลด fury นะครับ ต่อให้ล้างสถานะ fury มันก็ไม่ได้เพิ่มกลับคืนมานะ และเป็นคราวผมส่วนบ้างแล้วนะครับ ล้างสถานะคืนไปบ้าง แพปาฮิวให้กับทีมนะครับ กลับมาเลือดเต็มอีกครั้ง และอุโนฮิเนะฮิวซ้ำกลับคืนไปนะครับผมมิดหลอดจนทะลุหลอดได้ก็ทะลุไปแล้ว และอุนคิวราผมเปิดคืนไปบ้างครับผมหนึ่งล้านหนึ่งแสน damage เนลเลียนเข้าไป ultimate บึ้มเข้าไปสองล้านหกแสน damage ติดสถานะคริสต์มาสของตุ๊กตาหิมะของอุนฮิไปถึงสองตัวแล้วเขาไม่มีตุ๊กตาแล้ว แต่ผมก็ไม่มี damage แล้วเหมือนกัน และเตรียมตัวรับ damage เลยครับผม ฝั่งนู้นล้างสถานะกลับคืนมานะครับ แต่ล้างแค่แถวหลัง ป้าเขาฮิวกลับมาจนเลือดเต็มอีกครั้งนะครับ วุนคิโอล่าเขา ultimate เป็นครั้งที่สองครับปาเข้ามารอบนี้อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสน damage อิจิโกฮอนโล ยิงเข้ามาที่แถวบน แปดแสน damage และติดตุ๊กตาคริสต์มาสไปหนึ่งตัวแล้วมาแล้วครับเนล ultimate เข้ามา อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสน damage และติดตุ๊กตาคริสต์มาสไปอีกหนึ่งตัวและ ลูเคียอืมลิซ่าเข้ามา ultimate เข้าไปติดตุ๊กตาคริสต์มาสไปอีกตัวดู damage ไม่ทันนะครับผม อีเข้ามาไล่ตีทางด้านอุนคิวล่าจะปิด damage อุนคิวล่าไปได้หรือเปล่าปิดไม่ได้นะครับผม เริ่ม turn ใหม่ของผมมาอีกแล้วคิมปาจิเข้าไป ultimate อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่น damage ป้าผมฮิวครับผมที่ป้าผมฮิวแรงเพราะตอนนี้ป้าผมมีหินโซสองชิ้นนะครับทำให้ฮิวเพิ่มขึ้นไปอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของป้านะครับ อิจิโกะยิงแถวบนติดคีสองตัวครับผมโอ้โหติดตุ๊กตาหิมะไปหนึ่งทีแล้วจะติดวิญญาณไปด้วยหรือเปล่า ultimate มาครับผมและอ๋อน่าจะยังไม่ติดวิญญาณแหละปาดเข้าไปซ้ำอีกหนึ่งที ล่วงไปเลยนะครับผมสำหรับอิจิโกะ ฮอนโลฝั่งเขา แล้วก็เป็นการไล่โจมตีธรรมดารถโกนมาและเนลครับเข้าไปตีอิจิโกะเข้าไปซ้ำเขาใช้เป็นเบคุยะร่างเด็กด้วยครับเพิ่มอัตราคีให้กับทีม และอุโนมิเนะเขาฮิวเข้ามาอีกแล้วครับผมเลือดกลับมาเกือบเต็ม ปาฟักทองมาครับเนม ตีอุนคิวล่ามาครับใบอุนคิวล่าใบโกลาหล และตีมั่วทรงกันไปหมด ตีและฮิวและตุ๊กตาหิมะเด้งไปหนึ่งตัวและชินจีเข้ามา ultimate ตีไปครับ เคาะไปครับ นี่นะครับ ทีมถึกสู้กันก็จะนานนิดนึงนะ โอ้โหผมบอกเลย ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ รอจนกว่าผลฮิวมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะ แล้วป้าเขาฮิว ไม่ใช่ป้าครับ อุโนเนะฮิวกลับมาอีกรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ เนลเดียน ultimate เข้ามานะ จุดๆนี้ไม่มีตุ๊กตาหิมะรับ damage ช่วยไว้ และป้าผมเกือบตาย ป้าผมติดใบไปและโหลดแบบนี้หลุดแน่นอนครับ นั่นไง เกมดี ผมน่าจะชนะนะครับ นั่นแหละครับชนะ คนสุดท้ายสู้กับโจซีแล้วกันนะครับ คนนี้สิ่งที่น่ากลัวก็จะเป็นอุนคิโอล่าที่มีโซไอเซตนะครับ คือถ้าเขาได้เก็บ stack บอกเลยว่ายากที่จะเอาลงมากๆนะครับ อีจิโกฮอนโลผมยิงไปแถวไหนแถวล่างครับ โอ้โห ไม่ติดคีย์ติดบล็อกอีกต่างหาก อีโกขาวปาดเข้าไปติดคีย์ไปสองตัว ลดโกรธไปหน่อยไหมลดโกรธไปครับผม ตัวอะไรลดโกรธไปไม่รู้ดูไม่ทันนะครับ ขอกันมาก่อนนะจุดนี้เขาใช้เป็น เขาใช้เป็นแก๊งผู้หญิงเต็มเลยนะสำหรับตัว support heal หนึ่งตัวล้างสถานะหนึ่งตัวแล้วก็ heal อีกหนึ่งตัวนะครับผม ผมบอกเลยท่านนิวเขาปลุกอาวุธอะคือยากที่จะสู้มากๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ปลุกอาวุธก็เลยยังพอไหวอยู่ คือถ้านิวไม่ปลุกอาวุธนะ ผมมองว่า โอนุฮิเนะเก่งกว่าครับ แต่ถ้านิวปลุกอาวุธแล้วนิวเก่งกว่าครับ ultimate เข้าไปสองล้านครับสำหรับนิวของเขาและอิจิโกะฮอนโลเขาปาดซ้ำไปอีกหกแสน เข้ามาตีธรรมดาใบครับใบติดโกลาหลเข้าไปอีกครับ ติดหลายอย่างเหลือเกินครับ ตีเข้ามา อือหือ และโดนล้างสถานะสวนกลับคืนมาครับ และป้าผมฮิวให้กับทั้งทีมมา โอโนฮิเนะคริสต์มาสฮิวเข้าไปอีกหนึ่งที อุนคิโอรา ultimate เข้ามาในครั้งแรกอยู่ที่ แปดแสน damage ที่มันเบาเพราะว่าเนลคริสต์มาสลด damage ให้กับทั้งทีมไปนะครับ และสองล้านแปดแสนมา อุราฮาร่าเขาเกือบลงไปนอน และโอ้โหฝั่งนู้น ultimate หกตัว เตรียมรับแรงกระแทกใน turn ต่อไป แต่ว่าจะกระแทกมากกระแทกน้อยไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหเนลเขาอึดมากๆเลยครับผมดูถูกไม่ได้แล้ว และยาจิรุเขาเข้าไป ultimate หนึ่งทีเนลเข้ามา ulti อีกแล้วครับเป็นรอบที่สอง เพิ่มความอึดให้กับทีมไปอีกหนึ่ง turn นะครับผม และเนมคริสต์มาส ulti เข้าไปที่แถวบนนะครับ อุนคิวล่าเขาเก็บ stack ไอเซนแล้วครับผมนะจุดๆนี้ ultimate เข้ามาครั้งแรก เก้าแสน damage และเนลเขากระดก ultimate ขึ้นไป สองล้านสองแสน damage อีจิโกออนโลสีขาวปาตามมาติดคีสามตัวแถวหลัง หกแสนเก้าหมื่น damage อุลาฮาร่าเข้าไปที่แถวล่างพลธนาการไม่ติดเลยครับผม เคาะกันมานะจุดๆนี้ ulti มาก็ยังปิดไม่ลงครับผมและเรียบร้อยครับผมระเบิดฟักทองและระเบิดเลือดไหลกันไป จุกๆเจ็บๆและป้าผมฮิวขึ้นมาครับ นิดนึง ตามมาด้วยอุนคิวล่าผม ultimate ในรอบที่สองแล้วแรงขึ้นหรือเปล่าครับแรงขึ้นมาเกือบหนึ่งล้าน damage อิจิโกฮอลโลสมบูรณ์ยิงเข้าไปที่แถวกลางติดคีสองเป้าหมายแบบนี้ติดวิญญาณไปเลยครับผมวิญญาณหลุดแล้วสำหรับเนมฮาโลวีนและ ultimate ซ้ำมาไม่มีวิญญาณช่วยแล้วก็ยังไม่ตายครับผมทำไมถึงไม่ตายงง งงว่าทำไมถึงไม่ตายและก็เรียบร้อยครับผมโดนอิจิโกไว้ปาดปิดงานไปได้นะครับผม และใบไปทางด้านของ เนมฮาโลวีนของเขาและไล่ไปตีทางด้านเนล เนลติดคุกกี้ไปหนึ่งครั้งเลือดเด้งกลับมาพอประมาณ โอโนฮิเนะของเขาฮิวขึ้นไปครับเพิ่มมานิดหน่อยเพราะเขาน่าจะไม่ได้ปั้นสุดนะ อุลาฮาร่าผม stun ไม่ใช่ของผมครับของศัตรู stun ไม่ได้อีกแล้วนะครับแล้วก็ไล่ตีกันไป ติดใบมาหนึ่งที ก็ยังติดแค่ใบโอ้โหแล้วติดเลือดไหลไปแทบไม่แรงเลยนะครับตอนนี้ ฮิวกลับไปในรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับเลือดกลับมาเต็มอีกครั้ง บอกแล้วครับตัวหลักของเขานะครับเป็นอุนคิวล่าแบบงงๆ ตีไปทางด้านของเนมครับ ไม่ใช่เนมนิว และเฉาะเข้าไปติด stun มาครับ และใบทางด้านของเนมฮาโลวีนไปได้อีกหนึ่งครั้ง นี่ก็เป็นอีกทีมถึกที่ค่อนข้างถึกนะ เนวผม ultimate เข้าไปรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับรอบนี้สองล้าน damage คุกกี้ติดไปอีกครั้งหนึ่งสำหรับ เนวคริสต์มาสนะครับอึดจริงๆคุกกี้ยังไม่หมด และในจุดนี้เมิน defense ไปแต่ติดคุกกี้อยู่ครับผมยังไม่ตายนะสำหรับอุนคิราของเขา และรอบนี้ครับอุนคิราเขาได้ ultimate อีกแล้ว แต่ก่อนอุนคิรา ultimate ก็ให้เนว ultimate มาก่อน และเนม ultimate มาอีกแล้วทำไมเป็นแถวบนอย่างเดียวเลยผมงง ทำไมอุนคิราเขา damage เบาจังอ๋อ stack มันหมดก่อนนะครับ stack stack ulti ของไอเซนเขาหมดไปก่อนก็เลยเบานะ เพราะว่า stack ของไอเซนนะครับโซไอเซนอะอยู่ได้แค่สอง turn นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ ulti มาสอง turn ก็เลยหมด stack ไปก่อนก็เลยกลับไปเริ่มเก็บ stack กันใหม่นะ และอิจิโกะฮอลโลผมยิงแถวไหนครับรอบนี้ ยิงแถวกลางติดคีมาอย่างนี้เนมยังรอดอยู่หรือเปล่าติดคุกกี้ไปครับยังไม่ตาย คุกกี้ก็ไม่ได้กันตายนะครับ แต่ว่าแบบมันเหลือปิ่มๆแล้วคุกกี้ก็เลยเด้งเลือดกลับคืนมา และอิจิโกะฮอลโลผมเก็บงานไป และอิจิโกะขาว คือมันก็เป็นร่างฮอลโลเหมือนกันนะครับ แต่ฮอลโลคนละแบบ ไม่รู้จะเรียกยังไงดีเรียกฮอลโลให้หมดเลยละกัน ยื้อจัดๆเลยนะครับ แต่ผมค่อนข้างได้เปรียบในด้านของตัวละคร และผมยังมีอิจิโกะฮอลโลนะครับ ตัวที่เก็บตัวอื่นได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะ skill ย่อยแรงจัดๆแต่ทีมผมเลือดยังเต็มอยู่ครับใน turn ที่เจ็ด อุนคิวแล้วผม ulti ไปไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วครับผมสามแสน damage เบามากๆเพราะฝั่งนู้นเหลือแต่แท้งนะครับ นี่ผม ulti เข้าไปหนึ่งล้าน damage อุนคิวล่าเขาจะตายแล้ว ยังไง อิจิโกะฮอลโลผมตีใครก็ตัวนั้นก็ตายนะครับ ใช่ไหมเรียบร้อยครับผมเหลืออุลาฮาร่าตัวเดียว มาครับอุลาฮะ อุลาฮาร่าเนื้อลาล่าหมาล่านะครับผม ยืนอึดจริงๆ อุลาฮาร่าก็จะดีสำหรับทีมที่มีเลือดไหลนะครับ ยิ่งเลือดไหลเยอะก็จะยิ่งสร้างเกราะเยอะเช่นกันนะครับผม แต่ว่าสร้างเกราะมาเยอะเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์ให้ยืนอยู่คนเดียวนะครับผมกลับมาเรื่อยๆเลยครับ โดนไล่โจมตีมา เลือดเด้งน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ในรอบที่แปดเลือดเด้งแค่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ และเรียบร้อยครับผมโดนอุนคิโอล่าปิดงานไป ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ค่อนข้าง โหดมากเลยนะครับ ทีม พี วี พี ของผมและพลังทีม พี วี พี ผมก็จะเกือบ หนึ่งล้านแล้วนะครับ ขาดอีกแค่ สามหมื่น เท่านั้นนะครับ เป็นรองแค่พิงค์นะครับสำหรับเรื่องพลัง แต่เรื่อง speed จะเป็นรองแค่เนมอนกับพิงค์นะครับผม ไปแล้วครับ